โจรปล้นสิบครั้ง ยังเหลือบ้าน ไฟไหม้บ้านสิบครั้ง ยังเหลือที่ดิน เล่นการพนันครั้งเดียวไม่เหลืออะไรสักอย่าง <laughs> มันก็จริงๆนะเล่นการพนัน ขายทั้งวัวขายทั้งควายขายทั้งที่ดินเล่นการพนันหมดนะ โจรปล้นก็ยังเหลือบ้าน โจรมันไม่เอาบ้านไปด้วยมันเอาแต่เงินสิ่งของที่มีคุณค่าใช่ไหมล่ะ <laughs> ไฟไหม้ก็ยังเหลือที่ดินไหม้ทั้งหมดก็ยังเหลือที่ดินยังมีที่ดินขายอีก แต่ถ้าว่าเล่นการพนันนะลูกหลานนะ ถ้าขายบ้านขายเรือนไปเล่นอะไรใจตับทีเดียวก็หมดเลยล่ะ เดี๋ยวนี้ฟังฟังดูแล้วก็นั่น การพนันในเมืองไทยเข้าถึงกระดูกดำ หลวงพ่อได้ยินนะก็ ลูกหลานทั้งหลาย หลวงพ่อก็เองอยากจะเตือนเตือนลูกๆหลานๆนั่นแหละแต่ก็เตือนก็คงจะไม่ฟังหรอกวะ แต่ก็ดีกว่าไม่พูดนะ ถ้าไม่พูดมันก็เหมือนกับหลวงปู่หลวงตาเป็นหัวหลักหัวตอฮะ ถ้าหลวงตาพูดกันไปกับขวางหูกับลูกหลานอีกเหมือนกันนั่นแหละ เมื่อได้ยินให้ลูกหลานคิดเท่านั้นเอง จริงไหมท่านถ้ามันจริงอ่ะลูกหลานก็ต้องถอยเลยจะไป เดินเข้าไปทำไมเดินเข้าไปหากองไฟใช่ไหมมีแต่ความเดือดร้อนนะลูกหลานนะ เดือดร้อนครอบครัวเดือดร้อนวงศกุลเดือดร้อนพ่อแม่ ถ้าไปเล่นการพนัน โจรปล้นร้อยครั้งยังเหลือบ้าน ไฟไหม้บ้านสิบครั้งยังเหลือที่ดิน <laughs> เล่นการพนันถ้าทายผิดอย่างเดียวเท่านั้นนะแปลว่าฝ่ายหนึ่งกินเลยเหมือนกัน <laughs> ถ้าทายถูกฝ่ายทายถูกก็กินฝ่ายผิดว่างั้นนะ มันอยู่สองคนเท่านั้นนะทีนี้ ผิดก็ถูกอยู่สองคน การพนันนะมีอยู่เท่านั้นละลูกหลานนะ เพราะนั้นอย่าไปเสี่ยง เล่นการพนันไม่เป็นผลดีนะลูกหลาน ถ้างดได้ดีที่สุดการพนัน ถอยถอยไปดีกว่า หากินทางอื่นดีกว่า มันขยันคนขยันคนมีปัญญาย่อมหาทรัพย์ได้ ถ้าพวกเราขยัน มีปัญญานะไม่อดไม่อยากในพื้นแผ่นดินไทยนะ